<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห นักโทษชั้นดี นักโทษชั้นเยี่ยมเรียบร้อย นะ ทางท็อปนิวนะครับบอกว่าลือสะพัด นักโทษเทวดาเตรียมเลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นดี โอ้โห นะครับ แล้วก็ทางสำนักข่าวเดลินิวก็ยังบอกอีกว่า ไพ่ใบต่อไปเตรียมพักโทษ เพราะว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็เป็นผู้ป่วย <laughs> ไม่ต้องติดคุกเหรอ <laughs> กลับบ้านไปเถอะ ปล่อยกลับบ้านไปเถอะ <laughs> นะฮะ บางข่าวก็บอกว่า จะได้ติดโทษหนึ่งในสาม นะ ประมาณสามเดือน <laughs> เออ ไม่ต้องติดหรอกครับ ไปนอนบ้านไป กลับบ้านไปเลี้ยงหลานเถอะ ถ้าจะจะอย่างนั้นนะนะฮะ คือตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาลนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่โรงพยาบาล ก็ยังไม่ได้เข้าเรือนจำนะ ลดโทษหนึ่งปีเนี่ย ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะไปเข้าเรือนจำสักกนิดหนึ่ง นะฮะ เออ ยังอยู่อยู่ห้องแอร์สบายนอน ไม่รู้ว่านอน ให้ออกซิเจน หรือนอนดูทีวี หรือ นะฮะ โทรสั่งการรมตรมวอยู่ เอ๊ะ เอาคนนั้นนั่งกระทรวงนี้ เอาคนนี้นั่งกระทรวงนั้น หรือไม่รู้ตอนนี้นอนอยู่บ้านแล้วเรียบร้อยก็ไม่รู้ นะ เออ โอ้โห นะครับ มัน มัน <laughs> ก็ไม่รู้ ไม่หมดคำจะพูดครับ หมดคำจะพูด <laughs> ประเทศนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นะ เออ เตรียมการกันมาเป็นอย่างดี นะครับ นะ ยื่นปั๊บ อภัยโทษปั๊บ โอ้โห กลับมาอาทิตย์เดียวปั๊บ เรียบร้อย ปั๊บ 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 เออ เอา ถ้าขนาดนี้แล้วก็ถึงขนาดชาวโซเชียลบอก อยากทำอะไรก็ทำเถอะ นะ ฉันไม่สนใจแล้ว <laughs> นะครับ ฉันไม่สนใจแล้ว บางคนก็งอนเลย บางคนก็โอ้โห โพสต์แบบนะ ขอแบบเลิกเชียร์เลิกอะไรละนะ ไม่เอาแล้ว อืม เชียร์ไปก็เท่านั้น นะ อย่างนั้นเลยทีเดียว แม่ เอาหน้า นะครับ เอามาปองดองกันปะโถเอ้ย นะ เอา เอาทักษิณมาสู้กับด้อมส้มนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ทักษิณเนี่ย เราก็ ไม่งั้นเดี๋ยวด้อมส้มมันครองเมืองนะ เออ ดีกว่านะครับก็ยังดีกว่าให้ ไอ้พวกก้าวไกลพวกด้อมส้มเป็นนายกนะ เออเอาเอาปองดองปองดอง <laughs> รับได้ไหมอย่างนี้รับได้ไหม ปองดองอย่างนี้นะ เออ นะฮะไม่ต้องไม่ต้องติดคุกหรอกนะกลับนอนบ้านเป็นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเถอะแล้วก็คอยอยู่ทะเลาะกับไอ้พวก ส้มไป นะดูดิตอนนี้ส้มไม่กล้าแตะทักษิณเลยแม้แต่คนเดียวอะ ใช่ไหม โอ้มันแผกมันผิดปกติปะล่ะ ถือว่ามันสุดยอดปะล่ะ เออ นะครับ นะ ปองดองกันซะเอาให้ดองกัน <laughs> เอาให้ดองกันให้ นะสุดๆกันไปเลย นะครับอืม ก็ดีฮะบ้านเมืองจะได้ไปต่อนะก็ถ้าตราบใดที่ยังมีส้มเนี่ยก็ ก็ยังจำเป็นจะต้องมีทักษิณ นะครับอืมเอาไงก็เอานะ เออประชาชนคนไทยก็ไม่เป็นไรหรอกนะก็ <laughs> ได้แต่หัวเราะ <laughs> เออเอา
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ